ครับ กราบเรียนท่านประธาน และท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมมีประเด็นที่อยากจะ เรียนแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมจากที่คณะทำงานได้มีการรายงานไปแล้วนะครับ ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องบทบาทภารกิจที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา ห้าสิบห้า นะครับในการที่จะนำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและเรื่องสมุนไพรเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยในส่วนของการทำงานในระดับนโยบายนะครับตอนนี้เรามีแผน พัฒนาสมุนไพรแห่งชาตินะครับ ที่มีการประสานงานบูรณาการระหว่างเก้ากระทรวงนะครับแล้วก็ได้ นำเอาทุกประเด็นนะครับตั้งแต่เรื่องการพัฒนาในระดับต้นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับรวมทั้งเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ยไปทำแผนร่วมกันนะครับในในกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ รายงานของคณะอนุกรรมการอนุกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ไปประกอบกับตัวแผนพัฒนาสมุนไพรแห่งชาตินะครับเพื่อพัฒนาเรื่องนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเร็วนะครับ ในเรื่องของที่ท่าน เจตศิรธรานนท์ได้กล่าวถึงเรื่องของพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติการวิจัยในคนนะครับตรงนี้ก็ ก็รับคำแนะนำไว้นะครับแล้วก็จะได้ไปติดตามนะครับเพราะว่าก็เล็งเห็นว่าเรื่องของพระราชบัญญัติการวิจัยใน มนุษย์เนี่ยนะครับก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับที่จะขับเคลื่อนให้ เกิดงานวิจัยและก็นำไปสู่การมีข้อมูลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะส่งเสริมให้มีการใช้สมุนไพรมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ก็ในภายในกระทรวงสาธารณสุขเองเราก็จะบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับซึ่งก็เป็นผู้กำกับดูแลควบคุมในเรื่องของการป้อง ปกคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะครับแล้วก็การสร้างระบบหลักประกันว่าเราจะมีสมุนไพร ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีการ ศึกษาวิจัยนะครับเพื่อมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่รองรับนะครับในเรื่องของความปลอดภัยและก็ ประสิทธิผลในการรักษาครับขอบคุณครับ